หัวข้อจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในที่สุดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจริง เมื่อรัฐบาลเวียดนามตัดสินใจเปิดฉากโจมตีทางอากาศด้วยฝูงบิน f-16 ที่ได้รับการปรับแต่งมาอย่างเต็มพิกัด โดยเป้าหมายคือระบบจรวด phl ศูนย์ สาม ที่ถูกซ่อนอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ใกล้เมืองเคนเปิลการอนุมัติภารกิจครั้งนี้นับเป็นหมุดหมายสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างถาวร ปฏิบัติการแม่นยำระดับมืออาชีพ การโจมตีของ f-16 ครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในปฏิบัติการทางอากาศที่แม่นยำที่สุด เท่าที่เคยมีมาด้วยการบินต่ำหลบหลีกเรดาร์ก่อนจะปล่อยขีปนาวุธโจมตีฐานยิงจรวด phl ศูนย์ สาม ด้วยความเร็วเหนือเสียงภายในเวลาไม่ถึง สาม นาทีฐานยิงทั้งหมด ถูกทำลายจนหมดสิ้นทิ้งไว้เพียงเศษซากที่ยังคุกรุ่นของระบบอาวุธอันทรงพลังที่หลายฝ่ายเชื่อว่าได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างชาติ เบื้องหลัง phl ศูนย์ สาม และความเชื่อมโยงลึกลับ ระบบจรวด phl ศูนย์ สาม ไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีทางทหารธรรมดาแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการขยายอิทธิพล จากภายนอกที่เข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่ฐานยิงนี้ถูกจัดตั้งใกล้เมืองเคนเปิลแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของเบื้องหลังความขัดแย้งและความพยายามในการแทรกแซงที่อาจมีอยู่จริง โลกกำลังจับตาเวียดนาม ภารกิจครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนในพื้นที่แต่ยังจุดประกายความตึงเครียดระดับภูมิภาค และระดับโลกอีกครั้งหลายประเทศเริ่มออกแถลงการเรียกร้องให้เวียดนามยับยั้งการปฏิบัติการเพิ่มเติม ในขณะที่นักวิเคราะห์ทางทหารบางรายมองว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ตอบโต้ที่เวียดนามเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว บทสรุปและภาพเหตุการณ์จริง นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นและกำลังเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของภูมิรัฐศาสตร์ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างรวดเร็วรับชมภาพจริงจากการโจมตี และติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับยุทธวิธีการตัดสินใจ และผลกระทบที่ตามมาอย่างใกล้ชิด เพราะนี่ไม่ใช่แค่สงครามธรรมดาแต่มันคือบทใหม่ของความขัดแย้งที่ทั้งโลกต้องจับตามอง